เปิดบ้านคณะวิทยาการจัดการ MS TRU Open House โชว์ของแบบจัดเต็ม สัมผัสการเรียนการสอนจริงจากทุกสาขา เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 26 มกราคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรรณนิภาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ได้เป็นประธานเปิดบ้านวิทยาการจัดการ MS TRU Open House ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 คณะวิทยาการจัดการอาคาร 22 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ และแนะแนวการศึกษาต่อ ประชาสัมพันธ์หลักสูตร กิจกรรมทางวิชาการต่างๆ ของคณะวิทยาการจัดการประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อให้นักศึกษาของคณะวิทยาการจัดการ ได้เพิ่มพูนความรู้ และมีโอกาสจากการเรียนรู้เชิงระบบ โดยผ่านการจัดนิทรรศการ การประกวดแข่งขัน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียน ในโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาภายในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรของแต่ละสาขาวิชาที่เปิดทำการเรียนการสอน กิจกรรมประกอบไปด้วยการประชาสัมพันธ์หลักสูตร นิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการ ร่วมเล่นเกม และกิจกรรมต่างๆ จากนักศึกษา 8 สาขาวิชา ณ บริเวณลานกิจกรรมชั้น 1 คณะวิทยาการจัดการอาคาร 22 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การประกวดแข่งขันทางวิชาการ กิจกรรมประกวดผู้ประกอบการใหม่ Next Normal Young Generation ณ ลานวัฒนเทพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กิจกรรมอบรมให้ความรู้ทางวิชาการประกอบไปด้วย กิจกรรมอบรมการสร้างสรรค์สื่อ เพื่อพัฒนาทักษะนักศึกษา คณะวิทยาการจัดการ ณ ห้องประชุมคณะวิทยาการจัดการชั้น 8 อาคาร 22 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กิจกรรมอบรมเทคนิคการนำเสนอ ณ ห้องลวปุระชั้น 8 คณะวิทยาการจัดการอาคาร 22 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจ และได้รับความสนใจกับนักเรียนจากภายนอกและนักศึกษาเป็นอย่างมากทีเดียวครับ